อ่าต่อไปนิพพานคืออะไร
อารมณ์ของ
เป็นปัญหามากนั่งถกเถียงกันเรื่องนิพพานว่านิพพานคืออะไรกันแน่ บางคนบอกว่านิพพานคือตำแหน่งเหมือนกับตำแหน่งโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์นิพพานเป็นตำแหน่งหนึ่งที่ต่อจากอรหันต์อ่าบางคนก็ คิดอย่างนั้น อีกคนหนึ่งบอกว่านิพพานเป็นที่อยู่ เหมือนกับ รูปประพรหมอรูปประพรหม สวรรค์อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่นี่เลยอรูปประพรหมเข้าไปก็เป็น สถานที่สำหรับนิพพานใครนิพพานก็ไปอยู่ตรงนั้น อ่าสองเรื่องแล้วนะเรื่องที่หนึ่งเป็นตำแหน่งเรื่องที่สองเป็นที่อยู่ เรื่องที่สามก็คือเป็นอารมณ์ นะเหมือนอารมณ์สุขทุกข์อย่างเงี้ยดีใจเสียใจอย่างเงี้ยแต่นี่เป็นอารมณ์นิพพานอารมณ์นิพพานก็เหมือนกับ เหมือนกับฌานสี่ ฌานสี่มีอารมณ์แบบไหนอารมณ์นิพพานก็เหมือนกับฌานสี่ทีนี้โอ้เถียงกันไม่จบ อ่าไม่รู้ว่าตกลงเป็นตำแหน่ง เป็นสถานที่หรือเป็นอารมณ์ อ่าเพราะไม่มีใครเคยไปก็นั่งเถียงกันอยู่เนี่ยคนเคยไปก็ไม่กลับมาบอกว่าตกลงนิพพานคืออะไร อ่ะเราก็ สรุปเอา นะดูตาม ที่เราได้ทดลองมาลองวิปัสสนากรรมฐานดูแล้วนะว่านิพพานคืออะไรนิพพานเป็นอารมณ์ นะเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ที่สัมผัสได้ด้วยใจ เพราะฉะนั้นพอได้อรหันต์ปุ๊บเนี่ยพอสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็จะเกิดอารมณ์อารมณ์หนึ่ง นะอารมณ์นั้นเรียกว่าอารมณ์นิพพาน นะเพราะนั้นนิพพานจะเกิดเฉพาะอรหันต์เท่านั้นโสดาบันสกทาคามี จะไม่เกิดอารมณ์นิพพานไม่เกิดอารมณ์นิพพานในที่นี้หมายความว่า นิพพานมันต้องต่อเนื่องนะ เกิดนิพพานอารมณ์นิพพานยาวไปเลยไม่ใช่ติดติดดับดับติดติดดับดับติดติดดับดับถามว่าสกัดเอ่อโสดาบันสกทาคามีอนาคามีมีโอกาสเกิดอารมณ์นิพพานไหมมี แต่มีแวบหนึ่งแล้วก็หายไปมีแวบหนึ่งก็หายไปเพราะว่าเดี๋ยว นิพพานไปพักอกิเลสเข้าซะละนิพพานไปพักอกิเลสเข้าซะละอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ถ้าเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะสติมันจะเข้าตลอดเวลา นะโรบอทสติ กับสติมันจะเข้าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอ่า กิเลสไม่มีโอกาสได้เข้า เมื่อกิเลสไม่มีโอกาสได้เข้าอารมณ์นิพพานก็ต่อเนื่องยาวไปเลยจนกระทั่งละสังขาร นะอย่างเงี้ยเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้นต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นที่สามารถควบคุมไม่ให้กิเลสเข้าได้ นะสามารถประกอบจิตที่เป็น กุศลอย่างเดียว นะประกอบจิตที่เป็นกุศลอย่างเดียวเมื่อจิตเป็นกุศลอย่างเดียวกิเลสเข้าไม่ได้ทุกข์ก็ไม่เกิดพอทุกข์ไม่เกิดอารมณ์นิพพานคืออารมณ์ที่ไม่มีกิเลสเข้ามาเกี่ยวข้อง พอไม่มีกิเลสเข้ามาเกี่ยวข้องเกิดอารมณ์นี้เมื่อกิเลสมันเข้ามาไม่ได้อารมณ์นี้ก็ยาวนานอะไรอย่างเงี้ยเรียกนิพพาน ถามว่าโสดาบันเกิดได้ไหมสกทาคามีอนาคามีเกิดอารมณ์นี้ได้ไหมเกิดได้แต่มันแวบเดียวแวบแล้วมันก็หายไปแวบแล้วมันก็หายไปแต่โสดาแต่อรหันต์นี่ยาวมันเกิดจากเหตุปัจจัยอ่ะเหตุปัจจัย กิเลสไม่เข้า สติเข้าอย่างเดียวนะมันก็เกิดอารมณ์นิพพาน แต่พอมันแวบหนึ่งพอสติหลุดไปกิเลสเข้าอ้าวหายไปแล้วอารมณ์นิพพานอารมณ์นิพพานคือความรู้สึกนิ่งสงบเย็นโล่งเบาสบายไม่ผลักไสไม่ใฝ่หาไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์เฉยเฉยไม่มีอะไรไม่เอาอะไรไม่ยึดไม่ติดไม่เหลืออะไรวางทุกอย่างทุกสรรพสิ่งในโลกอย่างเข้าใจและรู้เท่าทันวางทุกอย่างหมดไม่ได้วางเพราะอยากจะวางแต่รู้เท่าทันวางเพราะไม่ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมัน วางเพราะไม่หยิบ ไม่ใช่หยิบขึ้นมาแล้วไปวาง วางเพราะไม่หยิบเห็นเข้าใจปล่อยมันอยู่ตามธรรมชาติไม่ไปหยิบไม่ไปจับไม่ไปยึด นะมันเคยอยู่ที่ไหนปล่อยมันอยู่ตรงนั้นมันเคยทำหน้าที่อะไรปล่อยมันทำหน้าที่นั้น ไม่ไปยุ่งกับมัน อย่างเงี้ยเขาเรียกวางวางด้วยปัญญา นะวางด้วยการรู้เท่าทัน นะไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านก็ไม่ทุกข์ละ นะเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ก็คือเข้าใจหมดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัญญามันกลายเป็นญาณไปแล้วใช้จนชำนาญเห็นปุ๊บรู้เลยว่ามันจบยังไงเห็นปุ๊บรู้เลยว่ามันจบยังไงแค่เห็นเหตุเท่านั้นเอง แค่เห็นเหตุรู้เลยว่าผลมันจะเป็นไงผลอ่ามันจะทุกข์ยังไงมันจะต้องแก้ทุกข์ด้วยอะไรแล้วก็ทุกข์มันจะดับยังไงเห็นทะลุตลอดเพราะนั้น พอเห็นแล้วเข้าใจ ทะลุตลอดเราก็ไม่ให้กิเลสเข้า นะ ให้สติเข้าอย่างเดียว พอสติเข้าอย่างเดียวก็เกิดอารมณ์แบบเนี้ยนิ่งสงบเย็นโล่งโปร่งเบาสบายไม่เอาอะไรไม่เหลืออะไรไม่อะไรทางนั้นนั่งเฉยๆรออะไรรอละสังขาร อ่ารอละสังขารแล้วถ้าเกิดมีคนมาหาทำไง มีคนมาหาก็เสวยภพไป ก็เสวยภพไปเสวยภพด้วยอะไรก็ด้วยสติ สติเข้าประกอบจิตเป็นกุศลจะเป็นอัปปมัญญาจะเป็นจิตดวงไหนก็ได้นะที่เป็นกุศลไงละกันก็เสวยภพไปเขามาทำอะไรเขามาถามเราก็ตอบ เขามาเรียนเราก็สอนเขามาถวายอาหารเราก็ ให้บุญไป นะเขามาลองของเราก็แผ่เมตตาไปอโหสิกรรมไป ก็แค่นั้นเอง ต้องทำอะไรไหม ต้องทำอยู่เฉยๆสบายๆ เพราะนั้นพอประกอบจิตเป็นประกอบจิตเป็นกุศลนะเสวยภพเป็น นะก็ทำหน้าที่ไปตามภพที่เสวยด้วยจิตที่เป็นกุศลทำเสร็จก็วาง วางเสร็จกิเลสมันก็เข้าไม่ได้วางไปแล้วกิเลสมันจะมาเข้าได้ไง ไม่วางจะถือไว้ทำไม ถือไว้มันก็ทุกข์ <laughs> ไม่ยึดไม่ติดวางหมด อารมณ์นิพพานเกิดจากการเข้าใจอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งเต็มระบบครบวงจรตั้งแต่อวิชชาจนถึงนิพพานรู้จริงเข้าใจจริงเชื่อมโยงทั้งหมด เข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันได้และสามารถนำทุกขั้นตอนมาปฏิบัติจนเห็นผลลัพธ์ด้วยตาตัวเอง เพราะนั้นรู้หมดเลยอ่ามีคนเข้ามาหาเราแสดงว่าอะไร แสดงว่าอกุศลวิบากมาเอ้ยวิบากมาแหละ
วิบากมา
อ่าวิบากมามันจะเป็นกุศลหรืออกุศลเดี๋ยวดูกันอีกที อ่าเดี๋ยวดูกันอีกทีไม่ว่ากุศลหรืออกุศลถ้าเรารับด้วยจิตที่เป็นกุศลมันเปลี่ยนเป็นบุญได้หมด นะเพราะนั้นพระอรหันต์มีจิตดวงเดียวคือจิตที่เป็นกุศล
กุศล
อ่าพระจิตที่เป็นกุศลทุกข์อะไรไหม
ไม่ทุกข์
ไม่ทุกข์มึงกุศลมากูก็เปลี่ยนกุศลให้เป็นกุศล อกุศลมากูก็เปลี่ยนกุศลให้เป็นกุศลในที่ขณะที่รับกุศลจิตเป็นกุศลมันก็มีความสุข นะในครับขณะที่รับอกุศลวิบากจิตเป็นกุศลมันก็มีความสุขอีกเพราะฉะนั้นจะให้ทำพระอรหันต์ทุกข์พระอรหันต์บอกไม่รู้จะทุกข์กับเรื่องอะไรเพราะจิตมันเป็นกุศลตลอดเวลาและสามารถเปลี่ยนอกุศลให้เป็นกุศลได้หมดทุกดวง ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายมาก นะเพราะฉะนั้นโอ้ยพระอรหันต์นี่ง่ายอริยสัจสี่ตั้งแต่อวิชชาจนถึงนิพพานประกอบด้วย โลกิยธรรมโลกุตตรธรรม อวิชชา สัตตบุรุษศรัทธา บุญที่สั่งสมไว้นะรู้ความจริงของธรรมชาติรู้ระบบการทำงานของกายและจิตจิตสังขารศีลเจริญสติสมาธิอานาปานสติสมถกรรมฐานฌาน ทั้งหมดนี้เป็นโลกิยธรรม โลกิยธรรมจากฌานต่อเข้าอะไร นะปัญญายังไม่เกิดนะ
อย่าง
นะโลกิยธรรมนี่ปัญญายังไม่เกิดเพราะไม่จบที่อะไรจบที่ฌาน
สี่ อ่าน
ยังอยู่อานาปานสติอยู่ยังไม่เข้า
เอาวิปัสสนา
สติสติปัฏฐานสี่อ่าพอจบจากฌานก็ทำอะไรวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่ไตรลักษณ์กฎแห่งกรรมปฏิจจสมุปบาทจิตเจตสิกขันธ์ห้าอายตนะผัสสะภพภูมิการเกิดดับของวัฏฏะสงสารกรรมและการแก้กรรมการเปลี่ยนภพชาติปัญญาอุเบกขาสังโยชน์สิบมรรคแปดญาณเก้าทั้งหมดนี้เป็นโลกุตตรธรรม
วิปัสสนา รัก โอ้
นะถ้าจะโสดาบัน
อืม
นะต้องเริ่มจากวิปัสสนากรรมฐาน นะแต่ โลกียธรรมก็เป็นบาทฐานที่จะต่อให้เราขึ้นวิปัสสนากรรมฐานนะถ้าไม่มีข้างล่างเลยบุญบารมีมันก็ไม่มากพอสัมปชัญญะมันก็ไม่มีคุณภาพมากพอที่จะทำให้เราวิปัสสนากรรมฐานได้ นะเพราะฉะนั้นต้องใช้โลกียธรรมเป็นบาทฐานเพื่อจะต่อไปโลกุตตรธรรม เพราะฉะนั้นตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปก็ต้องไล่ตั้งแต่วิปัสสนากรรมฐาน นะถ้ายังอยู่ในโลกียธรรมโสดาบันไม่ได้อริยะไม่ได้พูดง่ายๆนะถ้ายังอยู่ในโลกียธรรมขึ้นอริยะไม่ได้เพราะนั้นสมถกรรมฐานหรือการเข้าสมาธิหรือการเข้าฌานยังไม่สามารถขึ้นอริยะบุคคลได้ นะถ้าตราบใดยังนั่งสมาธิอยู่แล้วบอกเป็นอริยะบุคคล ไม่ใช่ อ่ายังทำสมาธิอยู่นะยังอยู่ในสมถกรรมฐานอยู่ในฌานแล้วบอกว่า โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ไม่ใช่ เพราะ step มันยังไม่ถึง นะแต่พอวิปัสสนากรรมฐานแล้วขึ้นไปเห็นปัญญาแล้วอันนั้นได้ละ นะโอกาสที่จะเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ได้หมดเลย ได้หมดขึ้นอยู่กับว่าเชี่ยวชาญแค่ไหนรู้ครบวงจรแค่ไหนปฏิเวทครบหมดทุกเรื่องหรือยัง ปฏิเวทเป็นบางเรื่องก็โสดาบันได้นะไปดูว่าตัวกูของกูหลุดหรือยังตัวกูของกูหลุดแล้วการเชื่อเรื่อง อริยสัจสี่เรื่องการดับทุกข์มีความรู้ครบเชื่อ แล้วก็ กำลังปฏิบัติในสิ่งที่ ดับทุกข์ได้สามข้ออันนี้เป็นโสดาบันห้าข้อ อะไรเรื่องกาม ลดลงครึ่งหนึ่งเรื่อง โทสะ ลดลงครึ่งหนึ่ง อ่าได้เป็นสกทาคามีเกิดอีกชาติเดียวห้าข้อได้หมดเลยก็อนาคามีเลิกครองเรือน สิบข้อก็อรหันต์ ง่ายไหม ง่ายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่านิพพานคืออารมณ์ของพระอรหันต์ นะพอได้อรหันต์แล้วจะมีอารมณ์นิพพานกิเลสเข้าไม่ได้แล้ว นะกิเลสเข้าไม่ได้เพราะอะไรทั้ง สติทั้งโรบอทสติ เข้าไปควบคุมสถานการณ์ไว้หมดละ เข้าใจรู้เท่าทันหมดก็จะเกิดอารมณ์นิพพาน นิ่งสงบเย็นโล่งเบาสบายไม่ผลักไสไม่ใฝ่หาไม่ชอบไม่ชังไม่สุขไม่ทุกข์สุขก็ไม่เอาทุกข์ก็ไม่เอาไม่รู้จะเอามาทำไมนั่งเฉยๆมี อาการเฉยๆนั่นก็คือสุขละ วางทุกสรรพสิ่งในโลกด้วยความเข้าใจและรู้เท่าทันเห็นมันไม่ไปยุ่งกับมัน แต่ที่ผ่านมา เห็น สวยอยากได้เอามาเป็นของกู <laughs> มันก็เลยทุกข์ แต่นี่เราเห็นปรมัตถ์ จบ เห็นปรมัตถ์เห็นปรมัตถ์เห็นปรมัตถ์ไม่เข้า ไม่หยิบไม่ยึด ไม่สวยไม่อะไรทั้งนั้นกูปรมัตถ์หมดมันก็นั่นคืออารมณ์นิพพาน เห็นอะไรปุ๊บปรมัตถ์ เห็นอะไรปุ๊บปรมัตถ์ไม่รู้จะไปทำอะไรตายแล้วก็ไปไม่ได้ ทิ้งทุกทางนั้น ไม่มีอะไรไม่ทุกข์ทุกทางนั้นนะอยู่เฉยๆไม่ทุกข์ จบเพราะนั้นอารมณ์นิพพานเนี่ยอาจจะเจตสิกเจ็ดดวงก็ได้เจตสิกสิบสามดวงก็ได้เจตสิกสามสิบหกดวงก็ได้เจตสิกกี่ดวงก็ได้แต่ว่าให้มีสติอยู่ตลอดเวลา พอมีสติอยู่ปุ๊บจิตมันก็เป็นกุศล พอจิตเป็นกุศลกิเลสเข้าไม่ได้ก็จบ นะพระอรหันต์ก็คือจิตเป็นกุศลตลอดเวลา กิเลสเข้าไม่ได้ นะจิตเป็นกุศลอาจจะจิตที่มีสติตลอดเวลา เพราะสติเป็นตัวง่ายสุดละถ้าเราปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยเราเจริญสติจนกระทั่งสติมันเป็นอัตโนมัติเราก็จะอยู่กับสติตลอดเวลา อ่าปัญญาเกิดแล้วโลกุตตรธรรม พอได้มรรคแปดญาณเก้าเสร็จก็ โสดาบันสกทาคามีอนาคามีแล้วก็ นิพพาน อรหันต์และนิพพาน เพราะนั้นนิพพานเป็นอารมณ์ของอรหันต์ นิพพานไม่ได้แปลว่าตายนะ นะคน ชอบเข้าใจว่า นิพพานคือพระอรหันต์ตาย ไม่ใช่ นิพพานคืออารมณ์ของพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ พระอรหันต์ที่มีชีวิตอยู่แล้วมีอารมณ์ อารมณ์ของพระอรหันต์เรียกว่านิพพานคือเป็นอารมณ์ที่สงบนิ่งเย็นโล่งเบาสบายอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์ของนิพพานแต่ถ้าพระอรหันต์ตายเรียกว่าปรินิพพาน ถ้าปริแปลว่าเด็ดขาดละตาย ตายแต่ถ้านิพพานอย่างเดียวเป็นอารมณ์ไม่ใช่ตาย นะแต่เวลาตอนนี้เวลาพูดเรื่องนิพพานเนี่ยเขาสื่อความหมายเป็นในทางที่ตายแล้ว พระอรหันต์ตายแล้วนิพพาน นะนิพพานจริงๆแล้วไม่ใช่ตายแล้วมันมีอารมณ์ในขณะที่เป็นอรหันต์ นะยังอยู่ยังสอนเราได้ยังทำอะไรได้แต่อารมณ์นิพพาน อ่ะจบ